อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้าน กักตัวให้เป็นไปตามกำหนด ถ้าไม่มีใครดูแลให้ข้อมูล โทรถามคนที่ป้าบอกนั่นแหละกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมอบต.อบต.นี่ไม่ใช่ว่าต้องโทรไปที่ สำนักงานเขาเสมอไปนะคะ ต้องมีสมาชิกอบต.สมาชิกเทศบาล เขาดูแลพวกคุณอยู่แล้วเพราะพวกคุณคือหนึ่งในสิทธิ์ในเสียงที่คุณเลือกเขาไปนะคะคุณต้องได้รับการดูแลเบื้องต้นจากบุคคลเหล่านี้เพื่อ ให้ตัวเองรู้สึกอุ่นใจปลอดภัยที่มีคนหรือมีตัวแทนของเรา เป็นหน่วยงานจากภาครัฐคอยเฝ้าให้ข้อมูลเราไม่รู้อะไรถามเขาอย่าปิดบังข้อมูลอย่าดื้ออย่าซนอย่าเห็นแก่ตัวสำคัญที่สุดนะคะ ป้าบอกอย่างนี้ค่ะปัญหาที่ป้าเคยเจอนะคะแล้วก็เมื่อท่านป่วยนะคะแล้วท่านกลับมาอยู่บ้าน แต่ละขั้นตอนแต่ละอาการเมื่อมีอาการให้รายงานเป็น step step ไปนะคะหนักอย่าทนค่ะบอกหมอหมอจะบอกเราแล้วอาจถ้าต้องไปเอ็กซเรย์ปอดหรืออะไรก็ว่าไปถึงเวลาส่งตัวป้าเจอปัญหาอย่างนี้ค่ะ โรงพยาบาลที่ท่านใช้สิทธิ์ โรงพยาบาลที่ท่านใช้สิทธิ์ฟังนะ โทรไป โรงพยาบาล A บอกว่า อ๋อค่ะเดี๋ยวเราจะส่งรถมารับนะคะ โรงพยาบาลที่ท่านใช้สิทธิ์ วันนี้ทั้งวันคนไข้รอ ไม่มากรรมการหมู่บ้านไปถาม รถยังไม่มารับเหรออาการเป็นยังไงเขาบอกเหนื่อยหอบแย่แล้วโอเค ข้ามไปอีกวันหนึ่งโทรกลับไปถาม โรงพยาบาลกเมื่อกี้กใช่ไหมไม่ใช่ A นะเอ มั้งไม่รู้จำไม่ได้ โรงพยาบาล A บอกว่า อ๋อ พอดีคุณอยู่สามพราน โรงพยาบาลเราไม่มีรถบริการข้ามเขตค่ะ โอ้อุตะอย่างนี้ก็ได้เหรอ อ่ะผู้ประธานหมู่บ้านถึงก็งงอ้าวโทรกลับมาปรึกษาป้า ก็บอกให้เขาโทรกลับไปบอกว่า ถ้าคุณไม่มีรถมารับเราต้องทำยังไงถามเขาแต่เรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงป้าก็ ประธานกรรมการหมู่บ้านโทรไปทางนู้นทางโรงพยาบาลต้นสังกัดส่วนเราก็ประสานทางนี้ ทางโรงพยาบาลสัมพันธ์คือโรงพยาบาลประจำถิ่นของเรานะคะพอทราบปัญหาก็ช่วยเหลือดูแลอย่างดีแล้วก็สื่อสารให้เชื่อไหมโรงพยาบาล A ไม่รับสาย สายไม่ว่างเลยอะ โอ้เพราะตอนนี้มันในกรุงเทพมันกระหน่ำ summer sale ไม่รับสายเอาไม่ว่ากันคนไข้แย่แล้วทำยังไงดีคุณหมอคุณหมอบอกว่าเอางี้ถ้าเขาบอกว่าต้องให้จัดรถไปเอง คนป่วยขับรถไม่ได้คนป่วยไม่มีรถส่วนตัวอ่ะคนป่วยต้องการที่จะถึงมือหมอให้เร็วที่สุด ท่านผอ.โรงพยาบาลสัมพันธ์ท่านก็แนะนำว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะขอความ ร่วมมือจากน้องๆเจ้าหน้าที่จัดคิวให้จะได้กี่ทุ่มหรืออะไรก็ช่างเดี๋ยวจะไปรับแล้วก็ไปส่งคนป่วยให้ที่โรงพยาบาล A ในกทม บอกก่อนนะคะทำไมถึงต้องจัดคิวทำไมถึงต้องขอน้องๆเพราะการส่งตัวคนไข้เนี่ยมันมีด้วยหน้าที่ของเขาเนี่ยคือคนป่วยประจำของเขาอยู่แล้วคนป่วยฉุกเฉินของเขาอยู่แล้วคนป่วยที่เขาต้องไปส่งตามโรงพยาบาลสนามหรือส่งต่อไปยังศูนย์นครปฐมอะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายเคสนะคะแล้วโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีเยอะนะคะโอเคเอาสรุปได้ว่าเราได้รถเพื่อจะนำส่งผู้ป่วยรายนี้ไปยังโรงพยาบาล A ในกรุงเทพแล้ว เราก็โทรกลับไปบอกโรงพยาบาล A ว่าเดี๋ยวเราจะส่งรถไปให้ เอารถส่งไป คุณรู้ป่ะ โรงพยาบาล A แจ้งว่าไง ในวันรุ่งขึ้นด้วยนะเท่ากับวันที่3อ๋อพอดีตอนนี้โรงพยาบาลเราเต็มหมดแล้ว ทุกที่ไม่รับสิทธิ์ทุกกรณี ฮะ ก็ได้ด้วยเหรอ ได้สิเจอมาแล้ว ไม่รับสิทธิ์ทุกกรณีกรุณารอรักษาตัวอยู่ที่บ้าน เราก็บอกว่า ไม่รู้อ่ะเขาใช้สิทธิ์ที่คุณเขาจ่ายเงินที่คุณอ่ะ อันนี้ประธานหมู่บ้านประธานหมู่บ้านอาจจะพูดไม่เพราะด้วยความโกรธ ผมจะเอาคนไข้ใส่รถ ฉุกเฉิน ไปส่งให้คุณถึงหน้าโรงพยาบาลเลย โรงพยาบาลนั้นตอบกลับมาว่า ก็ถ้ามา เดี๋ยวจะส่งกลับไป เหมือนเดิม